สวัสดีครับผมชื่อจักรพงษ์ จันทวิวัฒน์นะครับผมเลขที่3นะครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมสายชาร์จแบตนะครับผมพอดีมันขาดครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ let's go
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับเทปพันสายไฟคัตเตอร์แล้วก็คีมนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมปอกสายไฟด้านนอกออกทั้ง2เส้นนะครับ และที่สำคัญนะครับผมโปรดระมัดระวังเรื่องการใช้ของมีคมคัตเตอร์มีดนะครับผม เวลากรีดสายนะครับผมควรกรีดให้บางๆแล้วก็ดึงออกนะครับผมแบบนี้ พอเราปอกสายนอกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเห็นสายในนะครับผมเป็นสีแดงกับสีดำนะครับผมให้เราทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยครับกรีดบางๆแล้วก็ดึงออกนะครับผม แล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับนำเส้นสีแดง2เส้นมาต่อเข้าหากันนะครับผมแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำเส้นสีดำนะครับมาต่อเข้าหากัน แล้วก็หมุนทำแบบเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วให้นำเทปพันสายไฟนะครับผมมาพันตรงจุดที่ขาดออกนะครับ พันรอบๆนะครับไม่ต้องเอาให้แน่นมากครับเอาแบบพอดีพอดี จากนั้นนะครับผมให้นำคัตเตอร์มากรีดนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการเสร็จครับเดี๋ยวไปลองใช้กันได้เลย
โอเคครับผมขอจบการซ่อมสายชาร์จเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ